ก็สวัสดีครับ พบกับรายการ Biker of No กันอีกแล้วครับ รายการสาระดีๆที่จะมามอบความรู้ให้กับเรา Biker นั่นเองนะครับ ก่อนในคลิปนี้ครับ ผมจะมาจัดอันดับครับ ห้า อันดับรถทัวริ่ง สองร้อยห้าสิบ ถึง ห้าร้อย ซีซี ที่คุ้มค่าและน่าซื้อที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบห้า นี้นั่นเองนะครับก็ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาจัดอันดับครับ รถที่เป็นแนวทรงทัวริ่งนะครับ ขนาดเครื่องยนต์ตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ถึง ห้าร้อย ซีซี นะครับ โดยกฎกติกานะครับ ผมก็จะจัดอันดับครับ รถที่มีขายอยู่ในโชว์รูมในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ จะนับเพียงแค่มือหนึ่งเท่านั้นครับ รถมือสองไม่นับเด็ดขาด ถ้ารถคันนั้นไม่มีขายในโชว์รูมแล้ว ผมก็จะไม่นับเด็ดขาดนะครับ และถ้ารถคันนั้นนะครับ มีรุ่นย่อยนะครับ ผมจะขอนับรุ่นหลักหรือรุ่นที่ถูกที่สุดเพียงแค่รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับ ผมจะไม่เอารุ่นพิเศษมารวมนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ ก็มาเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เย้ อันดับที่ห้า benelli trk สองห้าหนึ่ง benelli trk สองห้าหนึ่ง เป็นรถทรง Sport Touring Adventure มีขนาดเครื่องยนต์ สองร้อยสี่สิบเก้าจุดสอง ซีซี เครื่องยนต์แบบ หนึ่ง สูบแบบ Double Overhead Camshaft มี สี่ วาล์วต่อสูบ มีเกียร์ทั้งหมด หก สปีด และมีพละกำลังสูงสุด ยี่สิบสี่จุดห้า แรงม้าที่ เก้าพัน รอบต่อนาที และมีแรงบิดสูงสุดคือ ยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที โดยมีความเร็วสูงสุด top speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีความจุถังน้ำมันคือ สิบหกจุดห้า ลิตร และมีน้ำหนักตัวคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลกรัม สำหรับราคาค่าตัวของ benelli trk สองห้าหนึ่ง ครับ มีราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะครับ ก็โดยรถคันนี้ครับ ถือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ราคาถูกที่สุดแล้วนะครับ ในประเภทของทัวริ่งตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ จนถึง ห้าร้อย ซีซี นะครับ แต่ข้อเสียหลักๆของรถคันนี้ก็คือ เรื่องของน้ำหนักที่รถ สองร้อยห้าสิบ แต่น้ำหนักเท่ากับบิ๊กไบค์รถซุปเปอร์ไบค์เลยนะครับ หนักเกือบ สองร้อย กิโล แล้วก็รถคันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ เพราะว่าออกมาตั้งแต่ปีประมาณ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นู่นเลยนะครับ อันดับที่สี่ Suzuki V-Strom sx Suzuki v-strom sx เป็นรถขนาดเครื่องยนต์ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ครับ ปริมาตรกระบอกสูบจริงก็คือ สองร้อยสี่สิบเก้า ซีซี เครื่องยนต์แบบ หนึ่ง สูบแบบ Single Overhead Camshaft มี สี่ วาล์วต่อสูบ และระบายความร้อนด้วย Oil Cooler นะครับ เป็นรถคันเดียวใน list นี้ครับที่ระบายความร้อนด้วย Oil Cooler นะครับ นอกนั้นระบายความร้อนด้วยน้ำ มีเกียร์ทั้งหมด หก สปีด ให้พลังพลังสูงสุดคือ ยี่สิบหก แรงม้าที่ เก้าพันสามร้อย รอบต่อนาที และมีแรงบิดสูงสุดคือ ยี่สิบสองจุดสอง นิวตันเมตรที่ เจ็ดพันสามร้อย รอบต่อนาที ความเร็วสูงสุดที่สามารถทำได้คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความจุถังน้ำมันคือ สิบสอง ลิตร และมีน้ำหนักตัวคือ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลกรัม และมีราคาค่าตัวครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ก็สำหรับ Suzuki V-Strom sx นะครับ สาเหตุที่ทำให้น่าเล่นกว่า Benelli trk สองห้าหนึ่ง ครับ นั่นก็เพราะว่า หนึ่ง นะครับ เป็นรถที่ใหม่กว่านะครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ และก็ความน่าเชื่อถือของแบรนด์นะครับ Suzuki ก็ถือว่ายังเป็นรถที่น่าเชื่อถือนะครับ คนยังเล่นเยอะอยู่นะครับ และก็ด้วยความแรงนะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวที่เบากว่า trk สองห้าหนึ่ง ครับ ก็ทำให้เป็นรถที่เรียกว่าแรงที่สุดในรถ สองร้อยห้าสิบ ซี ในคลิปนี้นะครับ แต่ข้อเสียก็อาจจะเป็นเรื่องของราคาที่อาจจะดูสูงกว่า trk สองห้าหนึ่ง ครับ แต่อันนี้เป็นข้อมูลนิดนึงนะครับ ในปีนี้ก็เหมือนได้ยินข่าวว่าจะลดเหลือประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าๆนะครับ อันนี้ต้องไปลองดูเอาเองว่าเขายังทำโปรโมชั่นนี้อยู่หรือเปล่า แต่ในคลิปนี้ผมให้ราคาแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทตามเดิมนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะลดจริงๆก็เถอะนะ แต่ผมขอยึดราคานี้แล้วกัน อันดับที่ สาม Royal Enfield Himalayan สี่ห้าศูนย์ Royal Enfield Himalayan สี่ห้าศูนย์ เป็นรถทรง Touring Adventure ที่มีความเป็น Vintage หรือย้อนยุคเข้ามาผสมด้วยนะครับ โดยพิกัดเครื่องยนต์ครับ จะเป็นรถขนาดเครื่องยนต์ สี่ร้อยห้าสิบ ซีซี ครับ ปริมาตรกระบอกสูบจริงคือ สี่ร้อยห้าสิบสอง ซีซี เครื่องยนต์เป็นแบบ หนึ่ง สูบแบบ Double Overhead Camshaft มี สี่ วาล์วต่อสูบ มีเกียร์ทั้งหมด หก สปีด ให้พลังกำลังสูงสุดคือ สี่สิบ แรงม้าที่ แปดพัน รอบต่อนาที และมีแรงบิดคือ สี่สิบ นิวตันเมตรที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที ความเร็วสูงสุดที่สามารถทำได้คือ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถังน้ำมันจุ สิบเจ็ด ลิตร และมีน้ำหนักตัวคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลกรัม โดยมีราคาค่าตัวคือ สองแสนสองหมื่นหกพัน บาทนะครับ ซึ่งสาเหตุครับที่ทำให้ตัวนี้นะครับน่าเล่นกว่า v-strom sx นะครับ นั่นก็เพราะว่าถึงแม้ว่าราคาจะเพิ่มมาตั้ง ห้าหมื่น บาทครับ แต่ว่ามันก็แลกมากับรถที่เร็วขึ้น แรงขึ้นนะครับ แล้วก็มีถังน้ำมันจุใหญ่ขึ้น แล้วก็แบรนด์ Royal Enfield นะครับ ก็ถือว่ามีคนเล่นอยู่ประมาณนึงเลยนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีความชอบในกลุ่มของรถวินเทจก็ถือว่าเหมาะสมอยู่นะครับ และนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวครับว่ารถประมาณ ห้าร้อย หรือว่า สี่ร้อย ซีซี ขึ้นไปเนี่ย ผมว่ามันเหมาะสมที่จะเป็นรถทัวริ่งแบบจริงๆจังๆนะครับ มากกว่ารถ สองร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ อันดับที่สอง Benelli trk ห้าศูนย์สอง Benelli trk ห้าศูนย์สอง จัดเป็นรถทรง Sport Touring Adventure ซึ่งผมขอเบรกไว้ก่อนครับ บางคนก็อาจจะแบบมองว่าเป็นรถทรง Touring Adventure เฉยๆใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วผมจัดให้มันเป็นทรง Sport Touring Adventure ครับ ด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับ โดยรถคันนี้ครับ มีพิกัดเครื่องยนต์คือ ห้าร้อย ซีซี นะครับ ปริมาตรกระบอกสูบจริงคือ สี่ร้ ร้อยเก้าสิบเก้าจุดหก ซีซี นะครับ เครื่องยนต์เป็นแบบ สอง สูบเรียง แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ระบบวาล์วเป็นแบบ Double Overhead Camshaft มี สี่ วาล์วต่อสูบ มีเกียร์ทั้งหมด หก สปีด ให้พลังกำลังสูงสุดคือ สี่สิบแปด แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที และมีแรงบิดสูงสุดก็คือ สี่สิบห้า นิวตันเมตรที่ ห้าพัน รอบต่อนาที โดยมีความเร็ว top speed ครับทำได้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถังน้ำมันจุใหญ่ถึง ยี่สิบ ลิตรนะครับ และมีน้ำหนักตัวครับ สองร้อยสามสิบห้า กิโลกรัม และมีราคาค่าตัวคือ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ก็สาเหตุครับที่ทำให้ trk502 ครับมาอยู่ในอันดับที่ สอง ของเราครับ เมื่อเทียบกับ Himalayan สี่ห้าศูนย์ แล้วครับ รถคันนี้แพงกว่าเพียงแค่ สามพัน บาทนะครับ แต่ว่าให้ของกลับมาครับ บอกเลยว่าจุกๆเหมือนกันครับ ได้ออปชันที่เรียกว่าเยอะกว่านะครับ แถมเครื่องยนต์ก็ยังแรงกว่าครับ ได้เครื่อง สอง สูบนะครับ แรงม้ามากกว่า แรงบิดมากกว่า ความเร็วปลายที่มากกว่า ถังน้ำมันที่จุเยอะกว่านะครับ แล้วก็ถังน้ำมันครับ รถคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่ถังน้ำมันใหญ่ที่สุดในคลิปนี้นะครับ แต่ข้อเสียหลักๆของตัวนี้ครับ นั่นคือเรื่องของน้ำหนักนั่นเองครับ น้ำหนักเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นน้องๆรถทัวริ่งพันซีซีเลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งข้อเสียเลยคือรถคันนี้ก็เป็นรถที่เก่าแล้วนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตระกูลนี้ทำมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะครับ แล้วก็ในตัว trk502X นะครับ ก็จะอยู่ประมาณปี สองพันสิบแปด นะครับ ซึ่งมันเป็นรถที่ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ ก็เลยมาอยู่อันดับที่ สอง ครับ แต่ก็ยังถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่าและก็น่าเล่นในพิกัดประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย ซีซี นะครับ อันดับที่ หนึ่ง Honda nx ห้าร้อย Honda nx ห้าร้อย จะเป็นรถทรง Sport Touring Adventure โดยมีพิกัดเครื่องยนต์คือ ห้าร้อย ซีซี ปริมาตรกระบอกสูบยิงคือ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซีซี เครื่องยนต์แบบ สอง สูบเรียง Inline แบบ Double Overhead Camshaft มี สี่ วาล์วต่อสูบ มีเกียร์ทั้งหมด หก สปีด ให้พละกำลังสูงสุดคือ สี่สิบเจ็ด แรงม้าที่ แปดพันหกร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที และมีแรงบิดสูงสุดคือ สี่สิบสาม นิวตันเมตรที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที โดยมีความเร็ว top speed ครับทำได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความจุถังน้ำมันคือ สิบเจ็ดจุดห้า ลิตร และมีน้ำหนักตัวคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กิโลกรัม โดยราคาค่าตัวของ Honda nx ห้าร้อย ครับ มีราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ โดยสาเหตุที่รถคันนี้ครับได้อันดับที่ หนึ่ง ของเราไปครับ นั่นก็เพราะว่าความ balance ของรถนั่นเองครับ ไม่ใช่ว่ารถมัน balance น้ำหนักดีหรืออะไรครับ ผมหมายถึง balance ระหว่างออปชั่นของตัวรถ ความแรงของตัวรถ และก็ความมั่นคงของแบรนด์ ความน่าเชื่อถือของตัวรถนะครับ และก็เรื่องของราคาค่าตัวครับที่มันไปในทิศทางเดียวกันหมดนะครับ ถ้าเทียบกับ trk ห้าศูนย์สอง ครับ ก็เรียกว่าเป็นรถที่แรงกว่านะครับ น้ำหนักก็เบากว่านะครับ เบากว่าตั้งเกือบ สี่สิบ กิโล สี่สิบ กิโลนี่ไม่ใช่น้อยๆเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นรถที่เร็วกว่า ให้ออปชั่นรอบคัน จัดหนักจัดเต็มกว่านะครับ และก็คือยังเป็นรถที่เรียกว่าทันสมัย เพราะว่ารถมันเพิ่งออกมาในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ และก็ด้วยทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับ เพื่อนๆจ่ายถูกกว่า trk ห้าศูนย์สอง ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ แต่ได้รถที่ดีกว่าในทุกๆด้านนะครับ แล้วก็ด้วยทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับ ไม่ว่าจะอันดับตั้งแต่ สอง จนถึง ห้า นะครับ ผมคิดว่าถ้าพูดถึงแนวรถทัวริ่งในพิกัดตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ จนถึง ห้าร้อย ซีซี นะครับ ผมคิดว่ากัดฟันซื้อคันนี้แหละ น่าจะจบที่สุดในคลาสนี้แล้วล่ะนะครับ เพราะนี่คือเป็นรถทัวริ่งขนาดเครื่องยนต์ สองร้อยห้าสิบ ถึง ห้าร้อย ซีซี ที่คุ้มค่าคุ้มราคามากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นั่นเองครับสำหรับเจ้า Honda nx ห้าร้อย นั่นเองนะครับ ก็จบกันแล้วครับสำหรับการจัดอันดับในครั้งนี้นั่นเองนะครับ ถ้าใครมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ หรือว่าถ้าใครขี่รถตัวไหนอยู่ในคลิปนี้ก็ลองเอาประสบการณ์เกี่ยวกับรถคันนั้นอะมาพูดคุยในคลิปได้นะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าในคลิปนี้ครับผมจะบอกว่ารถคันนั้นมันดียังไง หรือว่ารถคันนั้นมันแย่ยังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจรถคันไหนอยู่ก็ควรไปศึกษาข้อมูลดูเอาเองอีกทีหนึ่งนะครับก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ สุดท้ายนี้ครับ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องผมครับ ก็ทำง่ายๆครับ เพียงแค่กดไลค์กับผมคลิปนี้นะครับ คนละหนึ่งไลค์นะครับ แล้วก็เม้นอะไรลงมาก็ได้นะครับ ในคลิปนะครับ เม้นรักนะจุดๆ เม้นหนึ่ง เม้นสอง เม้นสาม เม้นอะไรลงมาก็ได้ครับ เพียงแค่สองอย่างนี้ก็ถือว่าสนับสนุนช่องผมไปในตัวแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคนไหนที่ดูคลิปผมแล้วก็เกิดชอบครับ อยากจะติดตามช่องผมต่อก็ทำได้ครับ เพียงแค่กดปุ่มติดตามนะครับ หรือว่าปุ่ม subscribe ครับ แล้วก็มาดูซิว่าคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาจัดอันดับอะไรหรือว่ามาพูดคุยอะไรเกี่ยวกับเรื่องของรถให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ถ้าคุณชอบรถยังไงก็ไม่ควรพลาดช่องผมครับ เพราะว่ายังไงก็คอนเทนต์เกี่ยวเรื่องของมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วนะครับ ก็โอเคครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟัง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับผม X Rider กรนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากนะครับ
ตรงนี้ขอบคุณจากใจสำหรับไลค์และการติดตาม ขอบคุณที่แชร์ทุกความงามของทางที่เราผ่าน คอมเมนต์ของคุณคือพลังให้เราก้าวไป Subscribe เป็นตัวเล็กแต่คือความรักที่คุณให้เราจากใจ X Rider.